สวัสดีครับ สวัสดีแฟนคลับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC น้องหญิงครับ สวัสดีวันสงกรานต์ครับ 14 เมษายนครับมื้อนี้มื้อแลงพ้อกันอยู่ที่บ้านกุดโง้งตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับ ตอนนี้ก็กำลังเตรียมตัวสิออกจากบ้านครับ เดี๋ยวจักหน่อยก็สิพ้อกันอยู่ที่บ้านกุดโง้งครับ ครับ
ที่ว่าอยู่บนเนี่ยบ่ที่ว่า
แฟนคลับเพิ่นมาหาฮอดบ้านครับ
เพิ่นใหญ่มาเพิ่นอยู่นี่ตัว
ครับ
เพิ่นอยู่บ้านเฮานี่
เหรอ
ซื้ออิหยังก่อ
อาแว่งน่ะบ่
ซื้อรัดรัดอิหยังข้างหลัง
อ๋อ
เพิ่นเป็นอสมอแหละ
อ๋อได้สวัสดีครับ
ครับนี่ครับ
เพิ่นให้มาเพิ่นเห็นเมื่อไหร่เห็น
FC แฟนคลับเพิ่นมาหาฮอดบ้านครับ
FC ครับแฟนคลับ
สมพันธุ์แม่นบ่
บ่แล้วให้มาเลี้ยง
สวัสดีครับ
เดินทาง 200 กิโลเพื่อมาหาน้อง
มาเบิ่งลูกสาวมาเบิ่งลูกสาว
เดินทางจากตัวใดก่อนครับ
โดยตรง 200 กิโลครับ มาหาน้อง
ครับ อันนี้ก็
สวัสดีครับ
เป็น เป็นแฟนคลับแล้วก็เป็น
รุ่นพี่ทีมงานครับ
รุ่นพี่ที่เรียนนำกันนะครับ
ทำกันครับ
ครับ
เกือบจับกันว่าได้
ยี่สิบปี
ครับ
ยี่สิบปีครับ
จนเกิดจนสิจำกันบ่ได้ครับ
ยี่สิบปี
ตอนตอนเรียนอยู่เทคนิคก็คือเรียน เรียนอยู่เพิ่นเรียนภาคเช้าผมเรียนภาคบ่ายจังซี้นะครับ
หอมดี
แต่ว่าอยู่ทางเดียวกันแผนกเดียวกันเป็นรุ่นพี่
กินหลายๆมันเป็นเบาหวาน
แต่ว่ารู้จักกัน
ครับผม
มันหวาน
ติดตามตลอด
มันหวานมันบ่มีน้ำตาล
ติดตามตลอดครับ
ครับเพิ่นมาหาฮอดบ้านมื้อนี้ครับ พอดี
เดินทางมาจากกรุงเทพกันครับ
เดินทางมาจากกรุงเทพ
มันมันเป็นแบบ
ครับผม
รสน้ำบ่มีน้ำตาลเนี่ย
เพิ่น
มาให้กำลังกำลังใจน้องมือแรงครับ
แม่ครับแม่
ครับมื้อแลงก็สิพ้อกัน
มือแรงครับ
มาแรกพอกันหนาเวทีครับ
อยู่ที่บ้าน หน้าเวทีคือเก่าครับ
จะไปที่พ่อไผดอก
เม็ดฟู เม็ดฟูมัน
เดี๋ยวสิไปเบิ่งข้างในก่อนเพิ่น
คนหลายปานนี้
มือแรงพอนะครับนาเวทีครับ
ครับ
คนหลายปานนี้จะไปที่พ่อไผเนาะหมดเลย จะสิเห็นกันบ่เนาะ
ครับ
บ่แพงเนาะ
ซื้อในเซเว่นแต่บ่
เดี๋ยวไปเบิ่งข้างหลังก่อนครับเพิ่น
กินละงามเลยกินละสิ กินละสิเป็นเด็กหน่อย
กำลังเตรียมตัวอาบน้ำอยู่
เออ
อายุเต็มแล้วเนาะ
นั่นเห็นบ่เป็นเด็กหน่อยล่ะเห็นบ่
โอ้ยถ้าสิบ่ได้ไปอันนั่นเนาะ
นะครับกำลังเตรียมตัวครับ
กำลังอันรีบอาบน้ำ
ยูทูบเบอร์เงียบมาแล้ว
ยูทูบเบอร์เงียบเงียบแบบเงียบอีหลีเด้
ครับ ตอนนี้กำลังรอคิวห้องน้ำอยู่ครับแม่ติ๋มกำลังโทรศัพท์อยู่
ยิ่งหน่อยกำลังอาบน้ำ
ครับอุ๋งอิ๋งอาบน้ำอยู่ครับ จะพายางเบิ่งบรรยากาศข้างนอกเบิ่งแพะเบิ่งแบ้ก่อนครับ
แฟนเพจเพิ่นก็สิฮู้ได้ว่าเพิ่นบ่มาฮอดพี่
ครับ สวัสดีครับ
เอ้อสวัสดีค่ะ ตามน้องมาถึงที่นี่เลย
ครับ อันนี้เพิ่นตามมาหาถึงบ้านเลยครับ
พอดีมาหาเพื่อนก็เลยแวะน้องเลย โอเคนะคะ
ครับมื้อแลงพ้อกัน
น้องน่ารัก
มื้อแลงพ้อกันบ้านกุดโง้งนะครับ
โอเคค่ะ
ครับ
หน้าเวทีจ้า
ครับ
ตัวนี้กินยาเลยเนาะใครอยู่มันเลี้ยงง่ายมันบ่ยาก
ครับ นี่ครับงัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดแปดโต้ครับ ครับนี่ตัวหนึ่งควายตัวหนึ่งบรรยากาศก็เริ่มค่ำแล้วครับ
ไม่นี่ดิ
ต้องเฮ็ดตะกร้อมันยังบ่แตกยากต้องเฮ็ดตะกร้อคอ
นี่ล่ะจะให้เพิ่นไปแก้มกับแก้มเพิ่น
ทีแรกว่าจะเก็บมาให้มาฝากน้องน้ำล่ะคิดว่าเห็นตะหลุมม่วงอยู่
ต่อยเอาเลยบุงม่วงหลายแห้ง
มาตั้งแต่บ่ายโมง
เอาเอาเลยครับ
มาตั้งแต่บ่ายโมงผมบอกว่าอยาก
เดี๋ยวก็สุกแล้ว
แม่อยากเบิ่งน้องอุ้งหญิงไข่ภาพไปเบิ่งน้องอุ้งหญิงมือแรงก็สั่นมาจากอุบล
พูดศาสตร์ให้เหรอ
มื้อนี้
ยังอยู่
มื้อนี้มาจากอุบลหลายคนเลยครับ
มาจากอุบลครับแม่อยากเบิ้งครับ
ครับ
เบิ้งหมอลำครับ เบิ้งเบิ้งน้องครับ
ครับมื้อนี้มาหลายคนมาจากอุบล
มาหลายครับมาครับให้กำลังใจน้องครับวันนี้
ครับ
มาไกลครับ
มาจากบางเช้ามาจากอุบลแล้วก็มาจาก
จากอุบลครับ มาบ่ายโมงครับ
ราศีศิลาราชแล้วก็มาจากทาง
อืม มาหลายครับ แฟนคลับมาหลายมื้อนี้
หลายครับตั้งแต่เช้าฮอดค่ำครับ
อืมแม่ว่าท่านเคยเห็นอยากเห็นมาเลย
แรกภาพ
ตอนผมเป็นอ่ะความดันสองร้อยกว่าแบบมืดหน้ามืดรู้เลย
ภาพบรรยายดีกว่า
ไม่งานเราดินะ
ไปเจาะเลือดทีเดียวรู้เลย
งานเงินเนี่ยน่ะ
เออ
แล้วก่อนแกพูดไม่ไม่ค่อยเก่งอย่างนี้แกเริ่มพูดเก่งแล้วเนี่ย
โด พ่อเอกซื้อไม่เลยพ่อเอก
เพิ่นว่ามี
เออ
ไม่แพง
คอมเมนต์มาว่าอยู่หลายคนว่าเสียงบ่ค่อยแรงเพิ่นน่ะ
ผมแนะนำเลยไอ้ซื้อไม่เลย
ครับ ครับ เดี๋ยวสิพยายามปรับปรุงครับสิซื้อไมค์อยู่
เดี๋ยวนี้เริ่มพูดเก่งแล้วเนี่ยนะ
ครับ
อาจจะเสียงนี่เจียวเลยได้เลยอ่ะ
ตอนเรียนสือตอนเรียน ตอนเรียนน่ะ
ฝีมือเลย
ก็ไม่ค่อยพูดนะเอกเอกเอกอะ
เออ
นี่ถามความคิดเห็นเพิ่นครับ สมัยเรียนเป็นจั่งใด
ไม่ค่อยพูด
อันเนี้ย
ตอนที่ออก YouTube อ่ะแม่ติ๋มมาสัมภาษณ์อ่ะ ผมถามในในช่อง YouTube แม่ติ๋มว่าเอกอ่ะเรียนที่ไหน
อ่า
ใช่เทคนิคไหม แล้วตอนนั้นอ่ะ มีใครสัมภาษณ์ที่เอกบอกว่าเรียนเทคนิคช่างยนต์อ่ะ ผมถามเอกว่าเอกจบปีอะไร ผมบอกว่าผมจบปีเออรุ่นสี่ห้าจบสี่หกเอกว่าเอกจบสี่หกก็แสดงว่าเป็นรุ่นน้องผมปีหนึ่งผมเลยจำได้ว่าผมเลยถามเพื่อนเอกว่าใช่เอกไหมไอ้พัดอ่ะ
ครับพัด
เออ
ก็ห้องเดียวกัน
พัดก็บอกว่าใช่เอก
โดนปวดจำกันก็ได้
ครับ
ยี่สิบปีอะ
ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบปี
ยี่สิบปี
สมัยก่อนบ่มีโทรศัพท์บ่มีเฟซครับ
ที่ได้เจอกัน ไม่มีโทรศัพท์
จบไปก็คือหายเลย
อืมไม่มีโทรศัพท์
ครับ แต่มาพ้อกันใหม่สมัยใหม่นี่ล่ะไม่ครับ
ยี่สิบปีไม่ได้เจอกัน
มีเฟซเห็นผู้หนึ่งก็ต่อกันไปเรื่อยๆครับ
ที่ห้าปีแล้วเนี่ยไปจากบ้าน
ก็เลยได้
ไปอยู่คน
หมู่ก็เลยขึ้นมาครับ
ครับ
เขาเพิ่งไปเจอไป
ขึ้นมาเกือบเบิดแล้วล่ะ
หาเพื่อนเขา
เกือบทุกคน
จบสวกัน
เกือบเกือบแล้วแต่ว่าก็ยังบ่ทันเบิด
เมื่อวันที่
บางคนก็จำกันไม่ได้
เมื่อวันไหนวันที่สิบ
ครับ
คือ
มันยี่สิบปีบางคนก็อ้วนบางคนก็จ่อยนะครับ
ไม่เคยเจอกันเลย
แม่นครับ
มันก็จำบ่ได้นะ
แล้วเขา เพิ่งจะ
ร่างกายหน้าตาก็เปลี่ยนไป
คนที่เป็นตำรวจก็หาให้ว่าอยู่
ครับ
อ้วนขึ้นผอมลงก็มี
คนนี้อยู่คนนี้แล้วเราก็เพิ่งไปหาเขาแล้วนั้นแล้วนั้นไปถามตำรวจเลยว่ารู้จักคนชื่อนั้นเห็นป้ายชื่อพอดี
เออ
แล้วเขาก็จากกันไปแบบโอ้โห
กันนี่เรียนน้ำกันในมหนึ่งด้วยนี่มหนึ่งถึงมสามก็แยกกันยังติดต่อกัน
สมัยตาเฮามาทันมีอย่างเนาะไอ้เนาะต่างคนต่าง
เนาะก็มีแต่
ไม่มีอะไร
ไปอีหลี
แต่ก่อน
จดหมาย
คนก็ต่างไป
ไม่มีอะไร
ผู้ใดมีมอไซค์ว่าโอ้ย
มีอยู่โทรศัพท์แต่ว่ามันถ่ายรูปไม่ได้ซัมซุงยาวอย่างเงี้ย
มาอยู่โรงเรียนเนี่ยสบายแล้ว
แต่ก่อนอะ
แม่น
ผู้ใด
ผมผมถือนะซัมซุง
สมัยนั้นเนาะ
เขาก็ไปหากันเจอเนอะ
อืม
ยาวเป็นภาษาอังกฤษ
เจอเขาบอกโอ๊ยต่างก็มีลูกกันเป็นสาวเป็นลุงเป็นนี่กันไปแล้วแกกันไปแล้ว
ผมถามเพื่อนผมว่านี่ใช่เอกไหม รุ่นบ่ายอะ เพื่อนที่อยู่ห้องด้วยกันมันบอกว่าใช่ใช่ก็เลยทักมา
นี่เหลืออยู่ สิบกว่าคนละมั้งหมู่นี่กัน
ยี่สิบยี่สิบกว่าปีอะ
ยังหายไปไหนวะ
ผมจบไปยี่สิบกว่าปีแล้วทำงานที่กรุงเทพ
พูดถึงที่บ้านเขาก็โอเคนะ ธรรมชาติดี
มันเย็นนะ มันอยู่ธรรมชาตินะ
ครับ
ก็เลยถามรุ่นน้องที่อยู่ห้องเป็นเพื่อนสนิทผมมาถามไปเรื่อยถามไปเรื่อยก็บอกว่าใช่ใช่ใช่ก็เลยทักมาหามาคุยกันนัดรุ่นน้อง
โอเค โอเค
แล้ว
อยู่ ก็ไม่ไม่มีใครมา
ก็ สมัยนั้นยังไม่มีโทรศัพท์เนาะก็เลย
ต่างคนต่างมีภาระมีครอบครัวก็เลย
เพื่อนไปทำงานอยู่ประเทศอังกฤษ
บ้าน
แยกไปคนละที่เลย
มันก็ทักมาบอกว่าจำเราได้ไหมอาก็
เดี๋ยวเพื่อน
เป็นใครวะแต่ก็ทักไปก่อนก็พูดแบบเออจำได้อยู่เขาก็เขาก็เลยจะจะไปบอกว่าชื่ออะไรก็จำได้เขาก็เลยบอกว่า
เห็นมือเสียนี่ได้นี่
ใช่ชีพกับปุ๊กอีอิงถึงมันว่า
มื้อแลงพ้อกันบ้านกุดงงครับ ตำบลโพนข่า
สิส่งมาให้แม่ใหญ่นั่น
ไม่ใช่ไหน
ตอนนี้กำลังเตรียมตัวครับ
แม่ใหญ่บ้านจาน
เดี๋ยวก็สิได้ออกไปแล้ว
เพิ่นสิไปซื้อเพิ่นนั่นน่ะอีมันขาวเพิ่นน่ะโอ๊ยแม่นเนาะเจ้า
นี่ครับตุ๊กตา
ทายมาให้แหน่เพิ่นว่าครีมอีหยังเพิ่นว่า
ตุ๊กตาจาก FC แฟนคลับ
ฮะ
มีสองห้องนะครับ ตุ๊กตาอีกห้องหนึ่งห้องพ่อเอกกับแม่หน่อย อันนี้อีกห้องหนึ่ง
ของนี้ของลูกสี่คน
อีก
อีกสองนาทีก็ยังมา
กันลำโพงสายลำโพงกลัวเลยดิ
อ่ะคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้า
เรียบร้อย เรียบร้อยดี
ให้ ภาพบรรยายไปก่อนครับมื้อแลงพ้อกันอยู่ที่บ้านกุดโง้งตำบลโพนข่าอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษครับกำลังสิออกไปครับตอนนี้ เวลาประมาณ ถึงนั่นก็ประมาณบ่เกินบ่เกินหกโมงครับ
เดี๋ยว อันไหนหนูเอาขึ้นเวที อันไหนหนูใส่ของ อันนี้ขึ้นเวที
ตอนนี้ก็
ถ้างั้นเอาของมาใส่อันนี้
อาบน้ำกันเสร็จแล้วครับเตรียมออกไปแล้วครับ
เอาของที่ไม่ขึ้นเวที
สวัสดีครับ